คลิปนี้ท่านสิพาพี่น้องมาห้องห้างไก่ค่ะพี่น้องหลังจากไก่มันแมบและโตนห้างเรียบร้อยแล้วโป่งเรียบร้อยแล้ว วัตถุดิบที่เอามาห้องห้างไก่ตอนนี้ก็สิมีตะไคร้เครื่องกับใบยูคาลิปตัดแล้วก็เฟื่องเนาะพี่น้องเนาะเมื่อในอุปกรณ์สามอย่างนี่ก็เขาโลไก่เลยค่ะพี่น้องไปจัดการเลยทำรองห้างไก่เว้ยถ้ามีถ้ามีการไก่ออกไปเฮาก็ต้องมาเคลียร์ห้างให้มันจังซี่นะพี่น้องป้าดห้างนี่นะพี่น้อง ไข่ซ้อนกันหมายถึงว่าสองตัวมันไข่ด้วยกันจังซี่นะมาที่นี่ลูกแตกออกมาได้หกเจ็ดตัวละโตนห้างมาในตัวต่อไปก็บ่มาเฮ็ดเอาจังซี่แหม
มีหยังเป็นแนวตั้งหมดเนาะแม่เนาะ
ผลสุดท้ายก็เหลือเอเล่ก็ต้องมาปรุงที่ใส่และขีบทานหยังว่าพี่น้องเพราะว่าให้ ให้หลายเจ้าของหลายพี่น้องเอามือหยิบบ่ได้เลยแหละไต่ขึ้นแขนแท้ๆค่ะพี่น้องมึงแน่พุ่นน่ะไต่ยัวเงียอยู่น่ะพี่น้องเห็นบ่ให้มันก็จะเกิดช่วงนี้ล่ะพี่น้องเดือนมกรากุมภานี่สิให้แห้งปกติคอไก่ยายท่อนก็บ่ได้อ่ำได้อึมอีหยังเด้นี่มื้อนี้สิมาห้องห้างไก่สองห้างห้างนี่มีไข่ห่างห้างอยู่สามหน่วยภาษาอีสานเอิ้นไข่ห่างห้างเนาะพี่น้องเนาะเมื่อได้แล้วก็สิเอาออกมาวางไว้ทางนอกก่อน แล้วยายท่อนก็สิเข้าไปคีบเอาห้างมันค่ะพี่น้องเอาห้างมันหมายถึงว่าเฟื่องที่เฮาห้องว่าหันน่ะเอาออกมาค่ะพี่น้องนี่ต้องใส่แบบนี้เด้ที่จริงให้เฮ็ดเร็วกว่านี้เด้พี่น้องเฮ็ดช้าบ่ได้เด้ให้แห้งนี่แล้วก็สิคีบออกมาจังซี่
กินข้าวบ่พ่อ
แล้วก็จะเข้าไปทำความสะอาดแล้วก็สิเอาการห้องห้างไก่ที่จริงผู้เฒ่าเพิ่นเอาไฟล่นบ่เด้ล่นห้างมันได้ห้างใดมีให้ยายท่อนบ่ล่นพี่น้องย่างเอาบ่อยู่ก็สิใส่ใบตะไคร้เครื่องลงไปก่อนแล้วก็สิใบยูคาลิปตัสลงไปชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นที่สามก็จะเอาเฟื่องค่ะพี่น้องรองข้างบนอีกให้ความนุ่มให้มันนุ่มแหมเออแล้วเฮาก็ป้อมบ่ให้มันโค้งโยงเนาะค่ะเนาะบ่ให้มันซี่จังซี่นะเฮาก็กดกดกดลงไปมันมาเห็นห้างอ๋อเป็นตะไคร้ดีเว้ยมันก็สิไข่จังซี่นะพี่น้องนี่ยายท่อนก็สิห้องห้างนี่แล้วก็สิมาห้องห้างนี่เฮ็ดแบบเดียวกันเลยค่ะพี่น้องตะไคร้เครื่องมันขิวแห้งนะแล้วใบยูคามันมันมีความขิวมันสิเฮ็ดให้ลดกันมีให้ได้จังซี่นะแล้วก็ห้องด้วยเฟื่องอีกค่ะพี่น้องนี่แล้วก็ กดกดเฮ็ดให้มันเป็นตะแมบตะไคร่นะคะพี่น้องไข่ดีดีเด้ห้างโลกไก่ยายท่อนนี่หมายถึงว่าโลกไก่นี่บ่ขาดไก่เลยแล้วเฮาก็มาจับเบิ่งค่ะพี่น้องต้องให้ห้างแน่นเด้อต้องให้มันแน่นเพราะว่าเวลามันขึ้นไข่มันสิมาขึ้นเหยียบนี่ก่อนถ้าห้างใดมันบ่แน่นจังซี่มันสิบ่ไข่ใส่เลยพี่น้องเฮาก็มาจับเบิ่งความแน่นความแข็งแรงเนาะค่ะเนาะนี่ถ้ามันแน่นๆอย่างนี้มันจะขึ้นไข่ค่ะพี่น้องคันห้างใดโลเลโลเลมันสิบ่ไข่ให้เฮาเลยเด้ค่ะพี่น้องนี่ยายท่อนเขามากก็คือมันแมบอยู่มีอยู่นี่สองห้างมันโดดก่อนค่ะพี่น้องหลังจากนั้นก็มาจัดการไอ้ห้างที่เฮาออกมาค่ะพี่น้องจัดการสุมไฟเลยให้หลายเออต้องสุมให้มันไหม้ให้เบิดจังซี่นะถ้ามีลูกน้อยอีหยังน้อยมันเหยียบตายเฮาก็สุมไปนำกันเลยค่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่มีไก่น้อยตายเนาะพี่น้องหลังจากหั่นก็เรียบร้อยค่ะพี่น้องแล้วเราก็ได้ไก่ห้างห้างไปต้มค่ะพี่น้องสิบกว่าหน่วยพุ่นพี่น้องไข่ห่างห้างค่ะเอาขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจ้า
ตายอะไร